จ้าคลอด baby แล้วเหรอลูกอู้ baby น่ารักจังเลย มี baby กี่ตัวคะลูก น่ารักจังเลยอาจองจีหกเจ็ดตัวเหรอลูกยังเหลืออีกใบหนึ่งเหรอลูก2 4 6 7ตัว ว้าว baby น่ารักจังเลย ดูแลดีๆนะลูกนะ โอ้ลูกหนาวกกลูกไว้นะลูกนะโอ้เพิ่งจะคลอดเมื่อคืนหรือเมื่อวานเนาะแม่เมื่อวานหนูก็ไม่ลงมากินข้าวโอ้น่ารักจังเลยลูก ดูแล baby ดีๆนะคะ อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะลูก อีกตัวหนึ่งยังไม่คลอดเหรอคะ หนูมี8นะ เอ้ยน่ารักมากๆเลย baby น่ารักจังเลยโอ้แม่มีหลานแล้ว แม่มีหลานแล้วลูกเออรออีกตัวหนึ่งนะลูกเนาะกกไว้นะคะ โอ้ดีใจมากๆเลยลูก วันนี้วันที่ 17 ธันวาปี 2565 น้องโอเลี้ยงนะคะคลอด baby ออกมาให้ ตอนนี้ที่เห็น7ตัว แม่ไม่กวนแล้วลูก แม่ไม่กวนแล้ว โอ้หนูโกะอีกนะ ยังมีอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะลูก แม่ไม่กวนแล้วนะคะ ดูแลลูกดีๆนะลูกนะ เลี้ยง เป็นไงบ้างลูก กินข้าวไหมลูกเอาไหมแม่เอาข้าวให้เอาไหมคะอ่ะให้หนูกินข้าวอ่ะ กินไหมข้าวเนี่ยลูกอ่ะ กินไหมคะข้าวแม่เอาข้าวให้เอาไหม หนูไม่กินเหรออ๋อหนูเลี้ยงลูกก่อนใช่ไหม อ๋อหนูเลี้ยงลูกหนูรู้ลูกก่อนใช่ไหมคะอ๋อมันเหลืออีกตั้ง2ใบเหรอลูกหรือยังไง อ๋อ2 4 5 6อ๋อยังไม่ออกอ๋อโอเคโอเคโอเค งั้นหนูฟักลูกก่อนนะยังออกไม่หมดใช่ไหมลูก ช้องชีอ๋อฟักต่อนะลูกนะโอ้เก่งมากลูกฟักต่อนะ ฟักต่อใช่ไหมคะลูก2 3 4 5 6เอ๊ยยังไง ยังไม่ครบ8เลยนะลูกเนาะยังมีอีกใบยังไม่ออกใช่ไหมลูก เออยังมีอีกใบยังไม่ออกรอก่อนใช่ไหมคะลูกอ๋อหนูฟักก่อนเนาะ อ๋อตัวสุดท้ายออกช้ากว่าเพื่อนเลยเหรอลูกเออเบบี้น่ารักจังเลย เออ2 3 4 5ทำไมหมาม่าเห็นแม่มีแค่5ตัวอ๋อยังออกไม่ครบลูกไม่เป็นไรลูกออกให้ครบก่อนนะอ่ะแม่ไม่กวนแล้วนะโอ้โอ้แม่ไม่กวนแม่ไม่กวนนะลูก ลูกฟักต่อนะฟักลูกออกให้ครบนะอ๋อยังไม่ครบลูกยังไม่ครบโอเคครับแม่รอนะ เหมือนกลางวันเหมือนตอนเช้าแม่นับได้7ตัวลูกอะทำไมตอนนี้ไปไหนหมดแล้วหนูทับไว้เหรอลูก โอ้ตัวนั้นยังไม่ฟักโอเคโอเคโอเคยังมีอีกยังไม่ฟัก ฟักต่อนะลูกนะอ๋อฟักต่อนะคะโอเคโอเคโอเคอ่ะคนเก่งคนเก่งฟักต่อนะ ให้ลูกออกมาปลอดภัยนะลูกให้ครบทุกตัวนะลูกนะ โอเคแม่ไม่กลัวแล้วค่ะไม่กลัวแล้ว